ขยี้อนิเมะขอเสนอศึกจักรพรรดิสวรรค์หรือหนึ่งในใต้หล้าตอนที่308ลำแสงมืดมิดอัดแน่นไปด้วยคลื่นทำลายล้างพุ่งทะลุมิติสายฟ้าฟาดปรากฏเบื้องหน้ามู่เฉิน ราวกับว่าค้อนเทพสายฟ้าแห่งความตายกำลังจะทุบใส่เขาเงามืดมิดก็สะท้อนบนใบหน้าแต่เขายังคงสงบนิ่งไม่มีความหวาดกลัวกับการโจมตีทำลายล้างนั้น เพียงแค่ตวัดมือทั้งสองข้าง ล่วงเสียงบางอย่างดังขึ้นทันใดนั้นเสียงแสบแก้วหูก็ดังมู่เฉินก็เงยหน้ามองเสาแสงที่สะท้อนออกมาเสาแสงเคลื่อนลงมาจากแสงขนาดมหึมาช่างเป็นเสาแสงที่เรียบง่ายแต่กลับมีรัศมีจันยี่5สายสอดประสานนี่คือผลของรัศมีจันยี่ทั้ง5หน่วยรบรวมตัวกัน ด้วยกระแสจิตที่ทรงพลังของมู่เฉินจึงสามารถรวมเอารัศมีจันยี่ทั้ง5เป็นหนึ่งเดียวได้แม้ว่าจะไม่ใช่การผสมผสานที่สมบูรณ์แบบ แต่พลังยังคงเกินขีดจำกัดของแต่ละหน่วยรบ ภายใต้สายตาตื่นตกใจ เสาก็บีบกดลงมาปะทะกับรัศมีจันยี่สีดำที่กำลังจะโจมตีมู่เฉินจังหวะปะทะกันประกายบางอย่างปรากฏทั่วค่ายกล เมื่อเกิดการแพร่กระจายออกไปสามารถเห็นคลื่นกระแทกของรัศมีจันยี่ได้ คลื่นกระแทกแล่นเข้าสู่ร่างมู่เฉิน ทันใดนั้นเขากักเลือดร่างถลาออกไปยังดูไม่ได้ ทว่าเวลาเดียวกันเขากลับยิ้มจากนั้นสองนิ้วของเขาก็งอเสาแสงเจิดจ้าที่มีพลังทำลายล้างจึงปรากฏ ก่อนที่จะทะยานไปตามเส้นขอบฟ้า ดูราวกับอุกกาบาตพุ่งชน ขอบฟ้าปรากฏเหนือร่างวิญญาณสงครามเต่าดำ มันหยุดลงชั่วคราวพริบตานั้นพังทลายลงมาพร้อมกับคลื่นล้างโลก ขณะที่สถานการณ์เกิดขึ้นในค่ายกลเต่าดำ ดวงตาจินไถหลิวหลี อยู่ในค่ายกลเสือขาวก็เปลี่ยนไป นั่นเพราะนางสัมผัสได้ว่าเกิดการล่าช้า ในการโจมตีของเสือขาวราวกับว่ามันเริ่มอ่อนตัว ในที่สุดก็เริ่มเหนื่อยแล้วหรือ ถึงแม้วิญญาณสงครามทั้งสี่ทิศจะไม่ถูกลบเลือนไปตามกาลเวลา แต่ไม่ได้อยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบ จึงเป็นไปไม่ได้ที่พลังจันยี่จะไม่มีจุดสิ้นสุด จินไถก็ยิ้มขณะดวงตางดงามเปลี่ยนไป จากนั้นมือนางก็ขยับวาดตาประทับที่เต็มด้วยความลึกซึ้ง ตาประทับสงครามผลึกฟ้า เมื่อเสียงของจินไถเปล่งออกมา ร่างหินฟ้าแวววับที่อยู่ด้านหลังก็ก่อเป็นตาประทับแปลกประหลาดคล้ายคลึงกับของนาง รัศมีจันยี่ดุเดือดเริ่มรวมตัวกันเชื่อมโยงกับตาประทับสงครามผลึกฟ้า กลายเป็นประกายก่อนที่ตาประทับแสงขนาดพันจ้างจะปรากฏขึ้น ใต้ฝ่ามือของวิญญาณสงคราม ช่างเป็นตาประทับที่แปลกประหลาด บนพื้นผิวเต็มไปด้วยลวดลายมากมายซึ่งลวดลายนี้ไม่แปลกตาเลยเพราะนี่คือวิญญาณสงครามนั่นเอง ตาประทับแสงสร้างขึ้นจากรัศมีจันยี่ กระบวนท่าของจินไถทำให้จอมยุทธนับไม่ถ้วนตกใจ นั่นเพราะนี่เป็นครั้งแรกที่พวกเขาได้เห็นจอมยุทธที่ควบคุมรัศมีจันยี่ได้ถึงระดับนี้ เห็นได้ชัดว่านี่เป็นวิธียอดเยี่ยมกว่าของมู่เฉินและเสี่ยวเทียนในการควบคุมรัศมีจันยี่ จินไถรู้จักวิธีการใช้รัศมีจันยี่ที่แท้จริง ทว่าจินไถไม่ได้ใส่ใจว่าการกระทำตนจะทำให้ใครตกใจ นางมองเสือขาวด้วยสายตาเยือกเย็นแล้วสะบัดมือ มือใหญ่โตของวิญญาณสงครามผลึกฟ้าเคลื่อนลงมา ตาประทับฉีกขาดมิติจนเกิดเสียงพริบตาปรากฏเหนือร่างเสือขาวกระแทกลงมาอย่างไร้ความปราณีก่อนที่ฝ่ามือจะฟาดไปถึงเป้าหมาย พื้นที่โดยรอบตัวเสือขาวนั้นก็พังทลาย เสือขาวคำรามเส้นขนทุกเส้นรุกชัน ในเนื้อเสียงนั้นมีร่องรอยของความหวาดกลัว แต่ไม่ว่าจะส่งเสียงคำรามอย่างไร ตาประทับก็กระแทกบนร่างกายใหญ่โตของมัน มิติมืดมิดก็เกิดขึ้นกระเพื่อมรุนแรง ด้านนอกค่ายกลศึก กองทัพอื่นต่างตกตะลึงกับการต่อสู้ในค่ายกลเสือขาวและเต่าดำ วิญญาณสงครามทั้งสองที่มีชั้นเชิงเหนือกว่า เมื่อไม่นานกลับตกอยู่ในสถานการณ์อันตรายแล้ว จินไถและมู่เฉินหน้าเกรงขามอย่างแท้จริง สามารถบีบวิญญาณสงครามที่ทรงพลังได้ถึงระดับนี้ จินไถเก่งกว่าเห็นได้ชัด ในการปลดปล่อยรัศมีจันยี่ของนางแข็งแกร่งกว่ามู่เฉินด้วยซ้ำไปแต่มู่เฉินก็ไม่ธรรมดาเขาสามารถรวบรวมรัศมีจันยี่ทั้งห้าไว้ด้วยกัน แค่จุดนี้จินไถก็ไม่อาจทำสำเร็จได้ ตอนนี้ทุกอย่างน่าตื่นตาไปหมด ไม่รู้ว่าคนไหนที่สามารถทำลายค่ายกลได้ก่อนกัน นี่น่าจะเป็นไพ่ตายสุดท้ายของพวกเขาแล้ว ถ้าล้มเหลวก็หมดหวังจะทำลายค่ายกลได้ บทสนทนานั้นกระจายไปทั่ว ใบหน้าจอมยุทธหลากหลายมองกองทัพด้วยความตกใจ เห็นได้ชัดว่าการแสดงฝีมือของมู่เฉินกับจินไถ ทำให้พวกเขาอึ้ง จิวโหยและเหล่าผู้บัญชาการก็โล่งใจ ขณะแลกเปลี่ยนสายตากัน การต่อสู้ของมู่เฉินพลิกตาลปัตรหากเป็นคนธรรมดาได้ดูภาพนี้หัวใจพวกเขาคงรับไม่ไหว ใบหน้าของหลิวเหยียนเริ่มมืดลงขณะจ้องไปยังค่ายกลศึกการที่มู่เฉินพลิกสถานการณ์ได้ ทำให้เขาแทบจะคลั่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเขาเห็นทั้งมู่เฉินและจินไถแสดงสัญญาณว่าจะสามารถทำลายค่ายกลที่พวกเขากำลังปะทะอยู่ได้ ส่วนเสี่ยวเทียนยังพยายามต่อต้านอย่างขมขื่น และมีนักรบบาดเจ็บล้มตายอย่างต่อเนื่อง ภาพนี้ ทำเอาเขาอยากจะบ้าคลั่ง แต่ไม่ว่าจะโกรธขนาดไหน เวลานี้เขารู้ว่าไม่มีอะไรที่ตนเองสามารถทำได้เพื่อเปลี่ยนผลลัพธ์ในค่ายกลศึก ตอนนี้สิ่งเดียวที่เขาทำได้คือสาปแช่งให้การโต้กลับของมู่เฉินล้มเหลวในการเอาชนะวิญญาณสงครามเต่าดำ และภายใต้สายตามองนับไม่ถ้วน แสงเจิดจ้าในค่ายกลเต่าดำก็เริ่มหมอง รัศมีจันยี่ที่ฉีกฟ้าดินก่อนหน้าถอยกลับมา ทุกสายตาจับจ้อง เมื่อแสงหายไปแล้ว วิญญาณสงครามเต่าดำ ยังคงยืนหยัดอยู่ ในมหาสมุทรรัศมีจันยี่ ร่างมหึมาราวกับก้อนหินไม่มีการเคลื่อนไหว เมื่อจิวโหยและคนอื่นเห็นว่าวิญญาณสงครามเต่าดำยังยืนอยู่ได้หัวใจพวกเขาก็ดิ่งทว่าก่อนพวกเขาจะรู้สึกสิ้นหวังกลับมีบางอย่างเกิดขึ้นนั่นเป็นเพราะพวกเขาเห็นรอยแตกกระจายไปทั่วร่างเต่าดำ รัศมีจันยี่ไร้ขอบเขตไหลซึมออกมา รอยแตกขยายในเวลา10ลมหายใจ รอยแตกก็แพร่กระจายไปทั่วร่างของเต่าดำ เมื่อรอยแตกกระจายเต่าดำก็ปลดไปเสียงร้องร่างใหญ่โตก็ระเบิดภายใต้สายตาตกตะลึงพร้อมกับการทำลายล้างวิญญาณสงครามเต่าดำ มหาสมุทรรัศมีจันยี่ใต้เท้า ก็อันตรธานหายไป มิติมืดมิดกลับสู่ความเงียบราวกับว่าการต่อสู้เมื่อครู่ ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เมื่อเต่าดำหายไป ใบหน้ามู่เฉินก็เริ่มซีด เลือดก็เริ่มกระอัก จากนั้น ร่างก็เซ คลื่นหลิงที่กระจายรอบร่างก็อ่อนกำลังลง วงแสงหมื่นจังก็หายไปหน่วยรบทั้งห้าก็มีท่าทีอ่อนล้า รัศมีจันยี่ก็ม้วนตัวไม่สามารถเทียบกับครึ่งหนึ่งของสภาพพร้อมรบได้ เห็นชัดว่าพวกเขาเอาชนะวิญญาณสงครามเต่าดำได้แต่จ่ายออกไปในราคามหาศาล มู่เฉินถึงกับเช็ดเลือด ด้วยกายยามังกรหงส์ซึ่งเปรียบได้กับร่างเทพอสูรอาการบาดเจ็บของเขาเริ่มฟื้นตัว เขาค่อยๆเงยหน้าขึ้นมองไปยังจุดที่เต่าดำพังทลายมิติตรงนั้นเริ่มบิดเบี้ยวก่อตัวเป็นประตูสีดำดูมืดมนแต่พอเขาเห็นประตูบานนั้นเขากลับรู้สึกดีใจ เขารังเลครู่หนึ่งก่อนกัดฟัน ร่างเขากลายเป็นลำแสงพุ่งเข้าไปแม้เขาจะไม่รู้ว่ามีอะไรกำลังรออยู่ แต่เพื่อได้รับมรดกของจักรพรรดิเทียนเจิ้น เขาผ่านความยากลำบากมามากมาไกลถึงเพียงนี้โอกาสตรงหน้ายังไงก็ปล่อยไปไม่ได้ทว่ามู่เฉินก็สำรองแผนไว้เขาไม่ได้นำหน่วยรบติดตามไปด้วยกลับมีคำสั่งว่าหากมีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นให้รีบติดต่อกับผู้บัญชาการที่อยู่ภายนอกเพื่อทำลายค่ายกล จากการคาดการณ์มู่เฉินคนภายในมองไม่เห็นภายนอกแต่คนภายนอกน่าจะเห็นสถานการณ์ภายใน ขณะมู่เฉินพุ่งไปที่ประตูความโกลาหลจึงปรากฏมู่เฉินทำลายค่ายกลได้สำเร็จจริงด้วยประตูบานนั้นต้องเชื่อมต่อกับจุดลึกสุดของซากอารยธรรมแห่งความตายแน่ที่นั่นน่าจะมีมรดกของจักรพรรดิเทียนเจิ้นอยู่ หรือนี่จะถูกมู่เฉินคว้าไปฮึมีประตูอีกบานปรากฏในค่ายกลเสือขาวด้วย จินไถและมู่เฉินผ่านด่านพร้อมกัน ภายใต้เสียงอุทานนั้นวิญญาณเสือขาวก็พังทลาย เมื่อมันสลายประตูมืดมิดจึงปรากฏ ทันใดนั้นประตูปรากฏจินไถไม่ลังเลทะยานออกไปในประตูพร้อมกับมู่เฉิน จอมยุทธทั้งสองหายไปในค่ายกลในพริบตาเดียวเมื่อมู่เฉินพุ่งเข้าไปในประตูมิติเขาสัมผัสได้ถึงความมืดมิดที่ปรากฏรอบตัว ภาพทิวทัศน์ที่ออกจากประตูก็เป็นภาพที่แตกต่างจากเดิม พื้นฟ้าผืนดินถูกย้อมเป็นสีแดงบนผืนดินอัดแน่นไปด้วยรอยบากที่น่ากลัวเห็นชัดว่าต้องเคยเกิดการต่อสู้รุนแรง เมื่อมู่เฉินก้าวมาในมิติสีแดง ร่างกายก็เก่งแสงสีม่วงก็ปรากฏบาดแผลที่บนบ่าถูกรักษาอย่างรวดเร็ว เนื่องด้วยสภาพร่างกายที่ซึ่งเปรียบได้กับเทพอสูรอาการบาดเจ็บแทบจะไม่เป็นภัยคุกคามต่อเขาคลื่นหลิงกว้างใหญ่เนี่ยปรากฏกลายเป็นลอนคลื่น เขากวาดสายตาไปรอบๆอย่างระมัดระวัง ขณะเขากำลังมุ่งหน้าต่อไป สีหน้าก็แปรเปลี่ยนเพราะเขาพบว่าทางด้านขวามือมิติกำลังบิดเบี้ยว ไม่นานร่างบอบบางก็ปรากฏจากมิติที่บิดเบี้ยวนั้น ทั้งสองเผชิญหน้ากัน แต่ละฝ่ายอึ้งก่อนใบหน้าพวกเขาจะแปรเปลี่ยนและถอยหลังกลับไป มู่เฉินหรือ ใบหน้านางอัดแน่นด้วยความตกใจเห็นชัดว่าการที่มู่เฉินอยู่ที่นี่ได้ก็ทำให้นางตกใจรุนแรงฮ่าฮ่าแม่นางจินไถนั่นเอง หลังจากตกใจมู่เฉินก็สงบสติมองจินไถ เมื่อจินไถเนี่ยเห็นรอยยิ้มนั้น นางเองก็ยิ้มสายตาของนางซ่อนความไม่อยากเชื่อเอาไว้เห็นชัดว่านางไม่คิดว่ามู่เฉินจะผ่านด่านค่ายกลจตุเทวะมาได้ในเวลาเดียวกับนาง มู่เฉินจัดการค่ายกลเต่าดำด้วยหน่วยรบทั้งห้าที่แตกต่างกันเขาทำสำเร็จได้อย่างไร จินไถเนี่ยอดไม่ได้จะกำหมัด ดูเหมือนแม่นางจินไถจะตกใจมากที่เห็นข้าที่นี่ เขาเองก็ยกมือขึ้นและกอดอกพร้อมกับยิ้มเย้ยไปทางจินไถเนื่องจากหญิงสาววางแผนหลอกใช้ทุกคนก่อนหน้าชัดเจน ถ้าไม่ใช่เพราะตัวเขายอมเสี่ยงรวมรัศมีจันยี่ทั้งห้าเขาคงไม่สามารถผ่านด่านได้ เมื่อจินไถเนี่ยเข้ามาได้เป็นคนแรกพวกเขาทุกคนเท่ากับถูกหลอกใช้อย่างไร้ประโยชน์ผู้บัญชาการมู่มีความสามารถแท้จริง ไม่แปลกใจเลยที่ทำลายค่ายกลเต่าดำได้ ตอนนี้นางไม่ได้มีกองทัพติดตามมา มีหนำซ้ำมีขุมพลังจื้อจุนขั้นสี่ด้วยพลังนั้น นางไม่เป็นภัยคุกคามต่อมู่เฉินแน่ หากไม่มีกองทัพผลึกฟ้า จินไถก็ไม่มีอะไรเผชิญหน้ากับมู่เฉินได้ เพราะนางไม่ได้มีทักษะหลากหลายเหมือนปีศาจอย่างเขา อีกฝ่ายไม่เพียงแต่มีความสามารถในศาสตร์รัศมีจันยี่ มีหนำซ้ำขุมพลังเขาไม่ด้อยไปกว่าฟังยี่ แผนการของแม่นางจินไถยอดเยี่ยมจริงๆ เมื่อจินไถได้ยินคำพูดนั้น นางก็บอกว่าสงครามร่ามีเป้าหมายจัดการฝ่ายตรงข้ามตั้งแต่เริ่มต้น ข่าวว่าหมู่ตึกเทวะและในเขตกงเวสสวรรค์ก็เป็นศัตรูกัน ก็เป็นธรรมดาที่จะมีการวางแผนลับใช่ไหมล่ะ ด้วยความเฉลียวฉลาดของผู้บัญชาการมู่ข้าว่าเจ้าคงไม่เชื่อคำพูดข้าอยู่แล้ว พอเจอคำพูดจินไถเข้าไปมู่เฉินเองก็หมดคำพูด ก็อย่างที่เจ้าพูด เจ้าคงไม่ว่าอะไร ถ้าข้าจะจัดการเจ้าตอนนี้ใช่ไหม พวกเราเป็นศัตรูกันตั้งแต่เริ่มต้น แม้ว่าเจ้าจะฆ่าข้าที่นี่ ก็ไม่น่าแปลกใจอะไร จริงหรือ ความเยือกเย็นปรากฏในดวงตามู่เฉิน จิตสังหารปรากฏ นั่นเป็นเพราะจินไถเป็นตัวปัญหา อย่าเห็นว่าตอนนี้นางเป็นลูกไก่ในกำมือ เมื่อไรที่นางมีกองทัพผลึกฟ้าแล้วก็ แม้แต่มู่เฉินก็ไม่มีความมั่นใจว่าตัวเองจะเผชิญหน้ากับนางได้ ถึงจะมีหน่วยรบทั้งห้าช่วยหนุนก็ตาม จินไถนั้น ค่อยๆพูดขึ้น แต่ข้าเชื่อว่าถ้าเทียบกับการฆ่าข้ามรดกจักรพรรดิเทียนเจิ้นเป็นสิ่งที่เจ้าต้องการมากกว่า เหตุผลหนึ่งก็คือข้ารู้ข้อมูลมากกว่าเจ้า ดังนั้นหากพวกเราร่วมมือกัน อาจจะมีโอกาสได้รับมรดกมากขึ้น ร่วมมือหรือ ตอนนี้เจ้ายังให้ข้าเชื่อเจ้าหรือ ถ้าข้าฆ่าเจ้า ข้าคิดว่าคงไม่มีใครมาแย่งมรดกจักรพรรดิเทียนเจิ้นกับข้าแล้วมั้ง มีเรื่องคาดไม่ถึงมากมายในซากอารยธรรมแห่งความตาย ข้าเชื่อว่าด้วยความรอบคอบของผู้บัญชาการมู่ เจ้าคงไม่คิดว่าจะได้รับมรดกจากจักรพรรดิเทียนเจิ้นง่ายๆ แม้ว่าเราจะสามารถผ่านด่านค่ายกลมาได้ แต่ใครจะรับประกันว่าอันตรายที่แท้จริงจะไม่เกิดขึ้น จินไถเองก็ยิ้ม จากข้อมูลที่ข้ารู้ ผู้บัญชาการมู่เด็ดขาดในการสังหาร ถ้าเจ้าตั้งใจจะฆ่าข้าจริง เจ้าคงทำไปนานแล้ว จะพูดให้เสียเวลาทำไม มู่เฉินก็มองจินไถ เกิดความประหลาดใจขึ้น ความสุขุมและความเฉลียวฉลาดของนาง เกินความคาดหมาย เพราะอย่างที่นางพูด เขายังรู้สึกไม่สบายใจ และต้องระวังอย่างมากในสถานการณ์ที่แปลกประหลาด แม้ว่าเขาจะผ่านด่านค่ายกลได้ แต่ไม่รู้ทำไม เขารู้สึกว่าที่นั่นยังไม่ใช่สถานที่อันตรายสุดในซากอารยธรรมแห่งความตาย และจินไถหลิวรี่ก็เข้าใจที่นี่ลึกซึ้ง ตัวนางก็มีความสามารถบางอย่างที่สามารถช่วยเหลือเขาได้ เขาจึงไม่ได้ลงมือทันที ถ้าเจ้าต้องการจะร่วมมือก็แสดงความเชื่อมั่นออกมาให้ข้าเห็น ความเยือกเย็นปรากฏ จินไถนั้นกัดฟัน ความรู้สึกของเจ้าไม่ผิดเรายังไม่สามารถรับมรดกหลังจากผ่านค่ายกลศึกเพราะตามข้อมูลที่ข้าได้รับ บางทีที่นี่ถึงเป็นสถานที่อันตรายสุดในซากอารยธรรมแห่งความตายแห่งนี้ ใบหน้ามู่เฉินก็เปลี่ยนไปและถามว่าเจ้าหมายถึงอะไร กองทัพจตุเทวะไม่ใช่สิ่งเดียวที่ถูกรัศมีจันยี่ลุกลานแม้แต่จักรพรรดิเทียนเจิ้นก็ถูกลุกลานโดยรัศมีชั่วร้ายจากจักรพรรดิปีศาจต่างมิติในมหาสงคราม ตอนนี้สิ่งที่อันตรายสุดคือจักรพรรดิเทียนเจิ้นที่ถูกรัศมีปีศาจลุกลานสีหน้าจินไถเปลี่ยนไปเพราะรัศมีปีศาจทำให้ร่างจักรพรรดิเทียนเจิ้นไม่ถูกทำลาย หากการเดาของข้าถูกต้อง ข้าว่าเขาคงกำลังรอเราอยู่ในจุดลึกสุด เจ้าหมายความว่า เราผ่านค่ายกลศึก กลับมาสู่ดินแดนมรณะหรือ นั่นเป็นเพราะตามคำพูดของจินไถถ้าจักรพรรดิเทียนเจิ้นถูกรัศมีปีศาจลุกลานและสูญเสียสติสัมปชัญญะเขาก็ไม่ใช่คนที่พวกเขาสามารถต่อกรได้แต่ตอนนี้แม้จะรู้เรื่องจินไถก็ยังเลือกจะเข้ามาหรือว่าสมองนางมีปัญหา ในเมื่อข้าเลือกเข้ามาก็ต้องเป็นเพราะโอกาสพอจะคว้ามรดกได้ จินไถเนี่ยเข้าใจในข้อสงสัยมู่เฉิน ย้อนกลับไปในอดีตตอนที่จักรพรรดิเทียนเจิ้นประสบกับการลุกลานของรัศมีปีศาจ เขาได้เตรียมการบางอย่างไว้ เขาวางค่ายกลศึกเพื่อระงับวิญญาณชั่วร้ายในร่างในส่วนลึกของซากอารยธรรมแห่งความตาย จิตวิญญาณชั่วร้ายจึงไม่สามารถใช้ร่างกายเขาเพื่อสร้างหายนะได้ ตราบเท่าที่เราสามารถไปถึงที่นั่นและเปิดใช้งานค่ายกลศึกอย่างสมบูรณ์แบบก็จะสามารถปราบปรามวิญญาณชั่วร้ายในร่างกายเขาและเรียกคืนสติที่หลงเหลืออยู่ของจักรพรรดิเทียนเจิ้น เมื่อถึงเวลานั้นเราจะได้รับมรดกจากเขาพอได้ยินคำพูดนั้นเนี่ยใบหน้ามู่เฉินเปลี่ยนไปเขารู้สึกว่านางไม่ได้โกหกเขา แน่นอนว่าเขาไม่ได้เชื่อเต็มร้อยหลังจากพบกันหลายครั้งตัวเขาเข้าใจว่าจินไถเป็นหมาจิ้งจอกเจ้าเล่ห์ เราจะเปิดใช้งานค่ายกลศึกได้อย่างไร ดวงตามู่เฉินเปลี่ยนไป ข้าเคย ได้รับตำราโบราณที่ถูกทิ้งเอาไว้โดยจักรพรรดิเทียนเจิ้นวิธีการเปิดค่ายกลบันทึกเอาไว้ในข้อความโบราณ ข้าจึงเป็นเพียงคนเดียวที่สามารถเปิดใช้งานได้ งั้นก็หมายความว่าถ้าข้าต้องการมรดกก็ต้องได้รับการช่วยเหลือจากเจ้าถูกไหม ถูกต้อง จินไถพยักหน้า อย่าคิดถามวิธีจากข้าเพราะต่อให้เจ้าจะฆ่าข้าข้าก็ไม่บอก นอกจากเจ้าจะร่วมมือกับข้าเราทั้งคู่ก็จะชนะ มู่เฉินก็มองจินไถที่ไม่มีความหวาดกลัวเลย หลังจากนั้นเขาก็ไต่ตองงั้นเราจะทำตามที่เจ้าพูดแต่ข้าขอบอกไว้ก่อนถ้าข้าเจออะไรที่ตุกติกเกี่ยวกับเจ้าสักนิดข้าจะเอาชีวิตเจ้าทันที อย่าคิดว่าสามารถสู้กับข้าด้วยพลังอันน้อยนิดของตัวเอง เมื่อไม่มีกองทัพผลึกฟ้าการฆ่าเจ้าก็ง่ายราวพลิกฝ่ามือเสียงมู่เฉินที่เต็มไปด้วยจิตสังหารดังขึ้น จินไถเองก็สัมผัสได้ ถึงคำพูดนั้น นางก็ยิ้ม ขอให้พวกเราร่วมมือกันอย่างมีความสุข พอได้ยินแบบนั้นเขาก็จับมือให้สัญญากับนาง ทั้งสองร่วมมือกันอีกครั้งทว่าความไว้วางใจที่มีต่อกันเหลืออยู่เท่าไหร่ มีแต่เจ้าตัวที่รู้เท่านั้น โอเคเจอโอกาสหน้าคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ